มา หาอาหารข้างบ้านพี่น้อง แหล่งอาหารที่เฮาสร้างเองจ้ะ กำลังเริ่มปลูกใหม่พี่น้องนี่ กำลังเกิดผักกระจ้อนผักคะน้าจ้ะ บ่ปลูกแนวนี้บ่ได้ฝนตกดีแฮง เลยยับย้ายขึ้นใส่กระถางไว้จ้ะ ถ้ามาเบิ่งตอนเริ่มต้นพี่น้องมันยังบ่ทันงาม นี่ผักอีตูก็เอา ขึ้นมาจากสวนจ้ะมาปลูก ใส่กระถางไว้ เผือกลูกเผือกก็ยังพอมีอยู่เด้อจ้ะมีคนถามมาอยู่พี่น้อง นี่ เผือกหอยจ้ะ สูงเกือบท่วมหัวพุ่นละ ทั้งเทิงก็สิมีบักเขียบใกล้สิได้กินแล้ว เช้าๆมาก็หาแนวกินละพี่น้อง จ้ะ บักนาว ทางนี้ก็บักพริก บักพริกกระโดกดีพี่น้อง ทางนี้ก็บักนาวให้พ่อใหญ่ไส้เก็บบักถั่วให้ในพ่อใหญ่ไส้หวัดดีท่านผู้ชมแน่
สวัสดีครับ
จ้ะผู้เพิ่นปลูก คือปลูกไว้จังซี่พ่อใหญ่ไส้
ให้ไหล
ให้ไร่
ถั่วต้นเดียว
เออ
แค่เดียว
เราเน็บไว้ในกระถางบักนาวนี่พี่น้องในอันท่อ
บักนาวมันบ่ติดหน่วยแล้วก็เฮ็ดประโยชน์อย่างอื่นบัดนี้
จ้ะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศก็มีอยู่นี่ บักนาวบักพริก
เฮ็ดง่ายๆนี่มันปลูกแซมหมู่ขึ้นมานี่มัน บ่ต้องนั่นมันบ่มีเพลี้ยมีหยังมากวน
โอ้ บ่ต้องดูแลเลย รดแต่น้ำให้ใส่ปุ๋ยอิหยังพ่อใหญ่ใส่
แต่น้ำใส่ปุ๋ยขี้หนู
ใส่ขี้หนู พี่หน่วยหนึ่งอยู่ทางพี่ ดอกอยู่ก็เป็นผุๆอยู่เนาะ
ซ้ำนี่ก็พอตำแล้ว
จ้ะ
บ่หาแต่ปลูกหลายดอกคันปลูกกินเฮ็ดง่ายๆนี่
เออ
นี่ได้หลายหน่วยเลย
ซ้ำ10 บาทนี่ไปตลาดมื้อเช้านี้เพิ่นขาย10
นี่
บาทน้อยๆหนึ่งเด้ น้อยๆบ่ปลอดภัยซ้ำ
อันนี้หักแกะ นี่
ถ้าเฮา
หลอกหนึ่ง
นี่พี่น้อง จ้ะ วันนี้ก็เก็บ
นี่รออี
ตามรุ่นต่อไปอีก
ก 2-3 มื้อก็พอตำแล้วนี่
จ้ะ
นี่มันก็พอดีเฮาอยากอีก
เออก็พอดีเกือบ 10 หน่วยอีกบ่
กิน
พูนต้นหน่วยนั้นบ่ทันพอเก็บบ่นะทางนั้นคือจังใหญ่อยู่
นี่ ว่าถ้าใส่
เออ
นี่มันพอกินแล้ว
นี่
นี่
รุ่นต่อไป
โอ้รุ่นต่อไปนี่ ออกหลายเด้
เออ
ออกดอกหลาย
ปลูกผสมผสานกัน
การอยากให้มันออกนั่นเอาเคมีมันนั่นใส่นี่จักหน่อยหนึ่ง
อยากให้มันดกกว่านี้บ่
ให้มันออกมันสิไปเรื่อยๆมันสิบ่เฒ่านะ
โอ้ มันสิ อัน ออกหน่วยโดนว่าซั่นซะ
แม่น
ปุ๋ยเคมีมาเสริมจักหน่อยเนาะ
มันก็สิออกไปเรื่อยๆมัน กับว่านั่นลองเบิ่งต้นที่เขาปลูกแล้วว่ามันสิอิหยังล่ะมันสิเฒ่าสินั่นเปิดไว้เนาะลองเอาไปใส่เบิ่งจักเหงาเบิ่งรดน้ำให้
จ้า เออ ได้เฮ็ดข้างเฮ็ดหยังให้บ่ มันขึ้นไปหาบักนาวเองเนาะทางนั้นเนาะ
นี่ บักนาวนี่ต่อไปมันก็สิได้โละต้นนี้ ใหญ่เฮาก็เลยมาเฮ็ดประโยชน์อย่างอื่นขึ้นไป
เออ
นี่อันนี้เอามาปลูกไว้อีกแล้ว เพราะว่าต้นอันนี้มันเฒ่า
จ้ะ ต้น
ต้นเก่า เอาต้นใหม่มาใส่แหละ
จ้ะ บักนาวต้นนี้ก็หมากอยู่เนาะ
นี่
บักนาวแป้นพี่น้องตัวนี้
หมากอยู่ก็ ให้ไปเรื่อยๆพุ่นละจนกว่าหมู่นี่สิออกมา
จ้ะ
นี่
นี่บักพริกก็งามดี พริกอัน เดือน สิ2 เดือนแล้วล่ะเทิงต้นกากำลังสิดอก
นี่ มีประโยชน์
งามคัก
เอามาจังสี่มันก็โอกาสได้กินมันหลายก็ปลูกอยู่โล่งๆคันเฮาบ่ใส่สารเคมีนี่เห็นบ่
ให้ได้กินปุ๋ยนำกัน จ้ะ เออ
ตัวนี้มาเทไว้เด้นี่เนาะมันเกิดขึ้น
แม่น เทเศษอาหารน้ำ
ตามพวกเขา
เข้ามา
ตำบักหุ่งตำหยังเขาเทร่วมกันเขาเฮ็ดนั่นเขาก็มาเทใส่
จ้ะ
เกิด ได้กินหน่วย นี่ ว่าได้ฉีดอีหยังก็ แต่ว่าปล่อยถึงสุกบ่ได้ต้องเก็บก่อนมันเริ่มแก่เก็บเลย
<laughs>
แล้วถึงสุกนี่มีแนวมากินโลนเบิด
เออ
นี่คันหมูสุกได้กินสิเป็นหน่วยแบบนี้
เออมาหน่อยๆ
หน่วยน้อยๆหมูมันบ่อยากมันหน่วยหน่อย
เหลือบ่งเหลือแมงวัน เออ
นี่ถั่วกำลังปลูกใหม่
จ้ะ
กำลังเริ่มใหม่อีกต้นหนึ่ง
บักถั่วคือกันนั่นแม่นบ่
แม่นถั่วยาวนั่น
นี่เด้เบี้ยผักพี่น้องเบี้ยผักคะน้า อันเอามาหว่านโหยๆไว้เดี๋ยวให้มันใหญ่ขึ้นก่อนจั่งสิเอาไปใส่ลงกระถางไว้อีก เศษอาหารเศษกินตำบักหุ่งตำบักถั่วพี่น้องมาเทไว้
นี่ต้นนี้ท้ายหลายเทื่อแล้วล่ะแต่ว่า อยากให้ พี่น้องเฮ็ดนำปลูกกิน บักพริกนี่
เออ
ปลูกลี่ๆไว้จังซี่
จ้ะ
มันได้กินเด้นี่
เออ
กินซ้ำสิกินเจ้าของนี่
อืม
ได้ขายพร้อม
ได้ขายแล้วต้นนี้
ต้นนี้ได้ขายพร้อมนี่
อ่า เก็บ
นี่
เทื่อหนึ่งก็ได้บักหลายเลยพี่น้องนี่
เบิ่งติล่ะ
เฮ็ดดีพร้อม
เก็บอยู่เรื่อยๆ
นี่ที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหน่วยบักพริกก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องนี่ ใส่ตั้งแต่ขี้หนูให้
แต่ว่าให้สุกนี่ยากอยู่มันแมงมากินก่อน
เออ จ้ะ
เฮามันเริ่มแก่เฮาก็เก็บเลย
เออพุ่นสูงถ่วมหัวพุ่น
นี่หน่วยมันสิได้สุกที่มันหลีอยู่
โอ้ ตัวนั้นคนละพันดอกนั้น
คนละพัน แต่ว่าพันนี้ได้กินไว้ค่ะ โบ
พันนี่บ่ค่อยยืนแหม อันบักพริกตำบักหุ่งอะนะ เอามาเท
มันต้องอยู่ลีๆจังซี่มันนั่นอยู่
จ้ะ ทางนี้ก็สิมี คือกันต้นเดียวกันแม่นบ่พ่อใหญ่ไสนี่
แม่น
ต้นเดียวกันเนาะ
ต้นนี้ต้นเดียวกันงาไปพุ่นก็เดียวกัน
จ้ะ มันแตกขึ้น
เรื่องมันแตกออกไปพุ่นบัดนี้ พี่ต้นนั่นมันงา มันหักมันเลยแท่งขึ้นไม้ตรงเลย
แบบนี้มันสิยืน
แล้วก็รอดจากแมงจากหยังพร้อมเฮาเหลือให้เฮากิน
พริก กองลงมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่
มันสิหักได้
บ่ <laughs> สิได้เก็บอีกพี่น้องนี่เก็บไปใส่ตู้ไว้ก็ได้ขายพร้อมล่ะ
เก็บอีกโดนอยู่ คันม
ถุงละ10 บาท
ันเริ่มไหวก็สิลองหยอดเคมีเบิ่งปุ๋ยเคมีเบิ่งจักหน่อย
เออ
มันสิคืนบ่
คัน แม่น
คันมันไหวมันเริ่มเฒ่าวะ
เห็นน้องบุ๋มเพิ่นแต่งสาวให้ได้พ่อใหญ่ใส่บักพริกต้น ต้องแต่งสาวให้มันก็ พึบขึ้นใหม่อีก
แต่ว่าต้องไม้มาปากอ้อม พยุงมันไว้คันบ่นั้นมันสิหัก
จ้ะ ทางนี้ก็สิมีนี่หน่อไม้แซ่บพี่น้อง
เบิ่งดูแล้วล่ะต้นนี้แต่ว่า
เป็นตาเฮ็ดบ่
ก็อยาก ให้เฮ็ดนำ
นี่หน่อไม้อันนี้แกงแซ่บแห้งได้หน่อไม้ไผ่น้อยบ้านเฮานี่พี่น้องนี่
คุณนั่นห้อยหัก
เออ
ห้อยคนหักแล้ว
บ่เอาคนหักเอาก็มีบ่ หมู่เพิ่นก็อยากคือกันเนาะ ของเฮาเองนี่ล่ะพี่น้องนี่
บ่ หักให้หักทางพุ่น
หักทางออกทางบ่
ทางออกทาง
เออ
เพราะว่าสิให้มันไปน้ำข้างสองข้าง้
โอ
ทางในกับทางนอก
เพิ่นมาเห็นเพิ่น
ผู้ใดอยากหักโลด บ่แพง ผู้ใดมาพอหักเลย บ่แพงดอก
ไม้ไผ่น้อยแกงแซ่บกว่ากิมซุ่งจ้ะไผ่พันธุ์นี่ ไผ่พื้นบ้านเฮา
บ่ให้มันขึ้นสูงดอกหักแล้วมันแตกแหนง
นั่นดิ
ใช่
บ่หักบ่นี่ นอนนี่เออ
หักอยู่นอบ่ใหญ่
นอใหญ่นี่ก็บ่หักบ่ เอาไว้ทางข้างให้มันออกทางข้าง
ก็สิเอาหมู่นี้ออกหมู่น้อยๆลำน้อยๆบ่งามนี่เอาออก
จ้ะ
เอาไปเฮ็ดหลักอีหยังใส่ประโยชน์ให้มันโป่งโป่งบัดนี้หน่อขึ้นมามันก็สิงามหน่อใหญ่
ไว้
ลำใหญ่ลำใหญ่
สิ ใส่ลำเนาะไผ่อันนี้เนาะไผ่น้อยเฮ็ด
นี่ แต่ลำกินหน่อ
เฮ็ดข้างบักแตงบักทั่วพี่น้อง นี่จ้ะ ตำบักทั่วกับต้มหน่อไม้ก็แล้วไป ปิ้งหนูเนี่ยจักโตหนึ่งพี่น้องก็แล้วล่ะ <laughs> ตลาดข้างบ้านย่างเขามาช้อปปิ้ง บักพริกบ่เก็บดอกเนาะพ่อใหญ่ไส้
ว่าเก็บเด้อเพราะนี่
เออ เก็บไว้มีอยู่
แก่แล้วคันว่าเก็บมันโลนเอง
แม่น
นี่ นอนนี่ มันหลับตาเขาไปกินเลยมันย่านแสบตามัน
<laughs>
นี่หน่วยหนึ่ง
จังว่าซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ฟ้าวเก็บเด้
แก่คันแก่ นะว่าฉีด
เออ บ่สีดดอกสีดเฮ็ดหยัง
แต่ว่าตอนน้อยๆนี่จังซี่นี่มันเหลืออยู่แต่ว่าพอมันแก่เฮาก็เริ่มเก็บอย่าฟ้าวให้มันแดง
เออ
มันกินก่อนนี่มันเริ่มกินนี่
จ้ะ
มันบ่กินหน่วยอ่อน
เอามีหยังนำเสนอพี่น้องแน่คลิปนี้
ก็นี่ละ
เบิดแล้วบ่
ว่าซ้ำคันเฮ็ดกินเองก็ง่ายๆข้างบ้าน
บ่ถึง10ต้นก็ได้เนาะ
แม่นซ้ำ
เดี๋ยวพาออกไปเบิ่งต้นนั้นก่อนต้นที่ปลูกกับลูก
สิ กินเจ้าของนี่ง่ายๆเลย
ปลูกใส่กระถางพี่น้องยามนี่
ปลูก นี่บัก
สวนก็หญ้าโปงไว้แห้งเลย
อันนี้เกี่ยวกับเฮ็ดข้างให้มัดกล้วยแหละ
ตัดข้าวเดียว เตรียมไว้ให้อันบักทั่วแม่นบ่ เฮ็ดหลายมันก็ มันยากดูแลมันพี่น้องเฮ็ดหน่อยๆจังซี่ล่ะ
แต่ที่ให้มันไปพุ่นเดี๋ยวมันบ่ไปมันมานี่มันก็ม่วนขึ้นม่วนกลับไปกลับมาเลยเป็นพุ่มอยู่นี่เลย
เออ เบิ่งดอกมันติล่ะสิ
ดอกมันเต็มเลย
ได้กินไปอีกโดนอยู่ดอกนี่
โดน คันมันสิเฒ่าก็สิใส่เคมีเบิ่ง
จ้ะ เออ
จากต้นเดียวมันขึ้นหลายหยอดคัก
จักมันแล้ว
เดี๋ยวเอามาสักให้งะหยอดนี่กัน
นี่เอาขี้ดินมาใส่ก็ได้กินอีกได้นี่ปลูก
ต้นนี้สิเอาเฮ็ดปุ๋ยอันนั้นเอาไปโพะมัน ใส่นี่
นี่บักพริก
เอามาสัก ขอยืมตัวนี้ละก่อน
เอาขี้หนูพี่น้องมาใส่อันหมาก ฝุ่นเฮาหลายของก็งาม
ยืมตัวนี้ก่อน
ปลูกหยังก็
ไปเอามาใหม่
ง่ายว่าแต่มีฝุ่น ปลูกถ้าบ่มีฝุ่นมีปุ๋ยใส่ก็โอ้ยไปยากอยู่พี่น้องปลูกของปลูกสวน
อย่าไป
ใครแต่ว่าฝุ่นบ่ได้ซื้อพ่อบาท บาทนี่ ไปใส่สวนอยู่หน้าน้ำแน่ สวนข้างบ้านน้ำแน่เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนั้นก่อน โอ้อันนี้ให้มันขึ้น
เบิ่งเด้ออย่าไปคิดหยังหลายผู้สิปลูกกินปลูกอยาก ว่าต้องว่าไปเฮ็ดแปลงงามแปลงหยังดอก
เออ ซ้ำนี่ก็ได้กินบ่
แม่นเฮ็ดอยู่โล่งๆหลายมันแมงมันอันนี้หยังมาตอมก่อน
เออ
เพีย
จ้า
คือมันขิวกินใบบักนาวบ่ บ่มา
บ่แม่นดอกบักนาวบ่ขิวดอก <laughs> เบิ่งบักพริกต้นนี้ติแหละบักพริกต้นนี้ก็2 ปีเลยได้นี่ นี่2 ปีนี่
หากมันลงขี้ดินแล้ว
หากลงขี้ดินแล้ว
เอาดินมาโผข้างนี่ มันสิออกข้างอีกหากมันนี่
บ่ ปลูกใส่กระตาห่างๆไว้พี่น้อง
คันมันลงดินแล้วเนี่ย
พริกกะกาเอง เก็บเอาหน่วยสุกๆมันเนี่ยบีบไว้
เพิ่มหากมันอีก
ใส่ตำบักหุ่งหอมดีแท้เด้เนาะพ่อใหญ่ใส่เนาะตำบักหุ่งตำบักถั่วครบกับสมงัวเนาะ
ครบ ครบ แนวใดก็ใส่บักพริกครบกับนี่กับแหนมกับก็แซ่บ
จ้ะ
แต่มันขึ้นไปมันสิทางทะลุไป
เออ
มันก็สิอยู่เทิงพุ่นบัดนี้
มันสิขึ้นฮอดบ่บุแต่ว่าต้นนี้ช้าอยู่เดะมันบ่ขึ้นสูงคือต้นทางหลัง
มันบ่คันเฮาบำรุงมันไปเรื่อยๆมันสิขึ้น บ่ตายดอกพี่
บ่ได้บำรุงมันคักเอา
คันมันเฒ่ามาก็ลองเคมีออยเบิ่ง
จ้ะ
ปุ๋ยเคมีออย
นี่
ตอนนี้บ่ทันได้นั่น
หมู เอามาเหน็บใหม่นี่ ในมะเขือเทศก็หว่านไว้อีกพี่น้องมะเขือถ่อน้อย อันบ่หาแต่ว่าสิเฮ็ดไว้ขายก็ประหยัดเงินกระเป๋าเฮาได้เนาะพ่อใหญ่ไสเนาะ
แม่นนี่ซ้ำนี่คันแม่นซื้อนี่ก็หลายบาทเด้นี่
แม่น บักพริกนี่ล่ะสำคัญเด้อที่เราซื้อเพิ่นมา20 บาทจักสิได้ตำอยู่สองเทื่อเพราะว่าเหลือหันมันเน่าเบิด
นั่นคือ
เออ คือเฮาอยากกินยามใดเฮาก็ปลูกพี่น้อง
ว่ามันกินแต่เจ้าของเด้พี่น้องมาซื้อของซื้อหยังก็แถมเข้าไปนำ
เออ
มาซื้อหนูซื้อหยังบ่มีใจก็
จ้ะ
เขาก็เก็บเอา
ให้เขาเก็บเอาเลย บ่ได้แพงเพราะว่า เฮาบ่ได้ลงทุนอิหยังหลายเนาะปลูกไว้เทื่อเดียวพี่น้อง หอมนี่ก็ปลูกไว้เพื่ออันลูกค้ามาซื้อหนูได้นี่ แนวได้ลงทุนก็คือกระถางนี่แหละพี่น้องแต่ว่าเฮาซื้อเทื่อหนึ่งก็ได้2-3 ปีพุ่น ยามเพิ่นมาซื้อหนูบ่มีหอมก็ให้ลกเอาเลย มาเบิ่งบักกัน
บักนาวก็สิเหลือไว้2-3ต้นก็พอ
จ้า นี่ บักพริกทางนี่สิได้เอาออกแดดได้นี่มันเริ่มอันนี้แล้ว ดอกแล้วพี่น้องนี่ ที่เฮ็ดคลิปปลูกกับน้องเต ดินก็มีแกบดำมีขี้หนู ก็มีดินเฮานี่ล่ะธรรมดานี่ล่ะ ตัวนี้เป็นไวรัสแหละ ตัวนี้ นี่ได้เบี้ยบักพริกย่างซ้ำนี่นี่สิเอาไปปลูกบ่อยู่โคนอยู่นา
ว่าอยากได้บักพริกตำบักหุ่งไปปลูก
บ่
นำ
พริกตำบักหุ่งก็เอาในมันหวานเลยในมันเหน็บเลยอยู่หน้านั่นไหม ต้นมันสุกนะ ตัวนี้บักพริก พื้นบ้านเฮานั่นล่ะบักพริกปี
จะบักหุ่งยาวบ่มีว่าจักต้นหนึ่งบักหุ่งเตี้ยได้ไป
บักหุ่งยาวก็เอาแนวไว้ติอยู่โพนนะ
โอ้บักหุ่งหน่วยจังซี่น่ะมันได้แล้ว บักหุ่งเอามากับอันเอื้อยอัน นั่นบักหุ่งอีหยังบุนี่ที่ไปปลูก
จาก
ต้นเพิ่นให้มาน่ะ
เออ นี่หอมแดงนี่พี่น้องเอามาปลูกนี่ หอมเลยยังซ้ำนี่ละจ้ะนี่1 2 3 4 5 5กระถางมันนั่นมันยุบเบิดละ ฝนตกใส่หลาย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ บักหอยพอต้มแล้วบ่
เอาไว้นั่น
ไว้เอาแนวบ่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า เอาล่ะท่านผู้ชมเนี่ย
สวัสดีครับ
จ้ะ ลงไปสวนอีกก่อนพี่น้อง สวัสดีจ้า